สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูเกี่ยวกับบักก๊วยเตดนะครับเพื่อนๆ บักก๊วยเตดนี่นะครับผม เป็นบักก๊วยเตดที่ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เราก็จะเอามาทำการผัดใส่ไข่หรือว่าคั่วใส่ไข่นะครับเพื่อนๆ นะ เพื่อนๆชอบขนาดไหน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขนาดไหนก็จัดไปเลยนะครับผมเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวเราก็มาทำด้วยกันเลยดีกว่านะครับ เราจะใส่น้ำมันเข้าไปเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะทำเป็นแบบคั่วนะครับเพื่อนๆ เราจะบ่ใส่นักนะครับ
พอละ
นี่นะครับ <laughs> ตากล้องบอกว่าปอละกันนะครับผม เราก็จะหาตี้จุดแก๊สก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ จุดแก๊สรอไว้เลยนะครับเพื่อน เมนูนี้บอกได้เลยว่าเป็นเมนูตี้บ่ธรรมดา และก็อร่อยตวยนะครับ กำเมืองบอกว่าลำมาก นี่นะครับ
บ่ธรรมดานี่คือพิเศษมันก่อปี้โจ๊ก
ครับผม นะ เพราะว่าบักก๊วยเตดสุกนี่ ใก้สุกนี่จะมีวิตามินเอเยอะนะผม แล้ววิตามินเอก็บ่ปอ มีแผวไฟเบอร์นะครับ จ้วยตี้จะ เปิ้นฮ้องว่ากำจัดสิ่งสกปรกออกจากลำไส้ใหญ่ตวย นะครับ ต๋อนนี้ก็รอ บ่แล้วสักเตื้อนะครับ บ่ได้เปิดวาล์วแก๊ส
ติดแก๊สจะดีนะคะเพื่อน
นะครับ เฮาก็ว่ามันอย่างดักปิ้งเลยนะครับผมเพื่อนๆ นะครับ เฮาก็รอน้ำมันฮ้อนกั๋นสักเล็กน้อยนะครับ ระหว่างตี้เฮารอน้ำมันฮ้อนนะครับ เฮาจะใจ๊อะหยังพ่องนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็จะมีเส้นบักก๊วยเตดนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวนะปี้โจ๊ก เปิ้นฮ้องว่าบักก๊วยเตดเหิมนะคะ เหิมนี่คือดิบไปสุกก็ได้ แต่บ่สุกแต่เตื้อ
ครับ แล้วก็หอมเตียมนะครับ หอมเตียมนะครับ แล้วก็จะมีซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว หรือว่าซอสถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ตัดรสแหมหน้อยด้วยการใส่ตั๋วของน้ำตาลทรายนะครับเพื่อนๆ นะครับ เริ่มฮ้อนแล้วนะครับ เริ่มฮ้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไอ้โจ๊กจะทำการทอดไข่ก่อนครับ นี่นะครับ ผมทอดไข่อย่างนี้ไปเลยนะครับผม นะครับ ใจ๊ไข่สองแก่นนะครับ บ่ค่อยฮ้อนดีแต๊นะครับ นี่ ใส่แก่นเลยนะครับ นะครับ รอหื้อไข่เซ็ตตั๋วนะครับ คือออกกรอบๆ สักหน่อยก่อนนะครับ ตักไปนะ ตักหดนะ ตักหด ตักหด ครับ ไข่ก็จะลักษณะแบบนี้ ก็คนนะครับ เนี่ยนะครับผม จะไปคนหื้อมันแหลวล้ำนะครับ คือมันแหลวล้ำแล้วมันก็จะกิ๋นบ่ลำนะครับ เส้นมันจะแบบมาเกาะกั๋นนะครับ ไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้งๆ หน่อยนะครับ นะครับ ไข่ฟูๆ อย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆ อ้าว เฮาก็ใส่หอมเตียมลงไป ผัดหื้อหอม มีกลิ่นนะครับ เอาแล้วนะครับ พระเอกของเฮานะครับ พระเอกในตาหวาน เส้นบะก๊วยเตดครับ โอ้โห สีสันนี่เข้ากั๋นเป๋นอย่างดิบอย่างดี คลุกเคล้าก่อนนะครับ คลุกเคล้าไข่กับเส้นบะก๊วยเตดก่อนนะครับเพื่อนๆ อื้อหือ นี่นะครับ คราวนี้จะสู่ขั้นตอนการปรุงรสแล้วนะครับเพื่อนๆ ซอสหอยนางรมนะครับ ใส่เลยนะครับ ชอบขนาดไหนก็ใส่ไปนะครับ ซีอิ๊วขาว ดูไปดูมาดูเผินๆ เหมือนกับผัดหัวไชโป๊เลยนะครับเพื่อน นี่ติดๆ นี่คือสุดยอดมาก ไข่ติดๆ กระทะนะครับผม บอกเลยว่ามันหอม อื้อหือ กลิ่นหอมแล้วนะครับเพื่อน โอ้โห นี่ครับ ผัดไปผัดมาก็น่ากิ๋นนะครับเพื่อน เอ้า สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ใส่น้ำตาลทรายนะครับเพื่อน เข้าไปหน่อยนะครับ ตัดรสนะครับผม ตัดรสเค็มนะครับ มันจะได้มีความกะล่อมกะล่อมในเมนูนะครับเพื่อน คนนะครับเพื่อน น่ากิ๋นนะครับนี่ โอ้ ปิดแก๊สแล้วนะครับ ปิดแก๊สแล้วนะครับ เสิร์ฟใส่จานนะครับเพื่อน วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณจานวัดนะครับ วัดบ้านเฮานะครับผม ศรัทธาญาติโยมนะครับ เขียนไว้เรียบร้อยนะครับ วัด ก็ไม่ใช่ อันนี้ของเฮาเอง บ่มีหมายไว้นะครับ ตักใส่เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้ตรงนี้ก่อน มันฮ้อนนะครับ จานสังกะสีเนี่ยมันฮ้อน โอ้โห นะครับเพื่อนๆ เมนูง่ายๆ นะครับ เมนูผลไม้ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ตี้ต๋ามฮิมฮั้วบ้านเฮานะครับ สมัยก่อนนะครับ บัดเดี๋ยวนี้ก็เซาะหายากแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กับเมนูนะครับ ง่ายๆ คั่วบะก๊วยเตดใส่ไข่นะครับผม หรือว่าผัดมะละกอใส่ไข่นะครับ เมนูนี้ก็ทำได้ง่ายๆ มีของบ่กี่อย่างก็รังสรรค์เป๋นเมนูเด็ดได้นะครับ เพื่อนๆ ก็ลองเอาไปทำกั๋นดูนะครับ รับรองว่าเมนูนี้ลำมาก